สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo Immortal นะครับแหมสำหรับคลิปนี้นะครับยังเป็นเรื่องของการบิวอยู่นะครับ ซึ่งจุดประสงค์นะครับของเพื่อนๆนะครับ ของทุกๆคนนะครับที่เล่นเกมนี้ก็คือเราต้องบิวนะครับ เราต้องสร้างบิวขึ้นมานะครับ เพื่อให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นโหดขึ้นนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยพี่ลุงอธิบายถึงอ่า Legendary Equipment นะครับ หรือว่าชุดไอเทม Legendary นะครับ คลิปนี้นะครับพี่ลุงจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับวิธีนะครับการหา gem นะครับ Legendary หรือที่เรียกว่า Legendary gem ในเกมนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ลุงเนี่ยเป็นสายฟรีนะนะครับ เพราะงั้นคลิปนี้เรามาดูกันว่าสายฟรีเนี่ยจะหายังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เราจะหา Legendary Gem นะครับ ได้จาก ฟังก์ชันของเกมนะครับ หรือคอนเทนต์ของเกมที่ชื่อว่า Elder Rift นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะอ่า Elder Rift ครับ และเมื่อเราเข้า Elder Rift ธรรมดาเราจะไม่ได้ Legendary Gem นะครับ เราจะต้องมี Legendary Crest ครับอ่าก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ พอเราใส่ Legendary Crest เข้าไปครับปุ๊บนี่ตัวระบบ Elder Rift เนี่ยจะบอกเลยว่าเราจะได้รับ Legendary Gem หนึ่ง ชิ้นแน่นอนนะครับ แต่เป็นการสุ่มว่าจะได้รับชิ้นแบบไหนนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการันตีนะครับ คือเราจะได้แน่นอนนะครับ เมื่อเรามี Legendary Gem อ่าขอโทษ เมื่อเรามี Legendary Crest อ่านะครับ อันนี้คือวิธีแรกในการหานะครับ Legendary Crest นะนะครับ และนะครับ Legendary Crest เนี่ย Legendary Gem ที่เราได้มาจาก Legendary Crest เนี่ย จะเป็นแบบผูกมัดนะครับ เราไม่สามารถไปขายในตลาดได้ครับอ่าสำหรับสายฟรีเนี่ย หาได้จากไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็หาได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับ และ Battle Pass ครับอ่าใน Battle Pass เนี่ยเลเวล ยี่สิบ นะครับ เราได้ Legendary Crest เห็นไหมครับ แล้วก็ในเลเวลอื่นๆนะครับ พี่ลุงไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่สำหรับสายเติมนะครับ สายเติมไม่มาก เติมนิดหน่อยนะครับ ถ้าเติม Battle Pass ไปเนี่ย เราก็จะได้ Legendary Crest เพิ่มขึ้นอีกนะครับ อ่ะ ที่เลเวล ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สำหรับ Battle Pass เนี่ยแจก Legendary Crest ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าซื้อ Battle Pass นะครับ จะได้ Legendary Crest เนี่ย ทั้งแบบ Battle Pass ซื้อและฟรีรวมๆกันแล้วประมาณ สี่ถึงห้า Legendary Crest นะครับ ต่อเดือน นะครับเพราะ Battle Pass จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าวันนะครับ เกือบเกือบเดือนนะครับ หรือประมาณเดือนหนึ่งนั่นแหละ นะครับอ่ะ ก็เรียกได้ว่า ถ้าเติมน้อยนะครับ เราจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ได้จากกิจกรรมต่างๆนะ พวกอีเวนต์ต่างๆนะครับอ่าอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยอ่าบางทีเราก็อาจจะทำให้เราได้รับ Legendary Crest นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมที่เราแจก Crest ธรรมดานะ นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองกิจกรรมอื่นๆ ต่อไปในอนาคตละกันเนาะนะครับ สำหรับ อ่าฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็ Service นะครับ ถ้าเราซื้อ Prodigy Pass นะครับ ขวามือเนี่ยเราจะสามารถรับ Legendary Crest ได้นะครับ ซึ่ง Prodigy Pass เนี่ยได้ Legendary Crest ค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ตามเลเวลเลยนะนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ยังมีพวก bundle ต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆได้รับไอเทมต่างๆนะเนี่ยเห็นไหมครับ ได้รับ Legendary Crest นะครับ อ่าจาก bundle ต่างๆที่ซื้อนะ Legendary Crest นะครับอ่า bundle พวกนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ สามสิบห้า บาท หกสิบเก้า บาทนะครับ อ่าแล้วก็พวกแบบ หลักร้อยนะครับ จนถึงหลักพัน นะครับ อันนี้ก็ได้ Legendary Crest เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ Legendary Crest ที่พี่ลุงเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้นะครับ เมื่อเราไปลง Elder Rift แล้วนะครับ เราจะได้รับ Legendary Gem แบบผูกมัดทั้งหมดนะครับ ใช่ครับผม ทุกคนได้ยินไม่ผิดครับ มันเป็นผูกมัดครับ ไม่สามารถขายในตลาดประมูลได้นะครับ ใครก็ตามนะครับที่อยากจะ ได้ Legendary Gem แบบขายในตลาดประมูลได้นะครับ จะต้องเติมเงินนะครับ ซื้อ ไอเทมที่ชื่อว่า Eternal Legendary Crest เท่านั้นครับ ต้องเป็นไอเทมนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถได้รับ Legendary Gem ที่ขายในตลาดประมูลได้ นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกไว้เขียนบอกไว้ในนี้เลยว่า การันตี Reward Legendary Gem นะครับ และสามารถขายใน Market ได้ครับ อ่าใน Market นะครับ
We have the finest goods the world over.
เห็นไหมครับว่า Legendary Gem ที่วางขายในนี้เนี่ย อันนี้มาจาก Legendary Crest นะครับ พิเศษที่สำหรับเติมเงินเท่านั้นที่พี่ลุงบอกเมื่อกี้นะ ก็คือ Eternal นะครับ Legendary Crest เท่านั้นนะครับ ในฟังก์ชัน นี้นะ
We have the finest goods the world over.
นะครับ ซึ่งทุกคนสามารถซื้อได้นะครับ ถ้าสะสมแพลทินัมได้เพียงพอนะครับ สายฟรีเราก็สามารถสะสมแพลทินัมเนี่ยมาซื้อได้นะนะครับ
Thank you for your visit.
อ่ะเดี๋ยวพี่ลุงจะมาเล่าให้ฟังเรื่องฟังก์ชันตลาดแบบละเอียดทีหลังนะครับอ่ะตอนนี้เอาเรื่องของ Legendary Gem ก่อนเนาะนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็พี่ลุงได้แนะนำไปแล้วนะว่าได้จาก Battle Pass แบบฟรีนะครับ ได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ได้จากอตอนที่เราปลดล็อกฟังก์ชันบางฟังก์ชันของเกมนะครับ คือตามเนื้อเรื่องนะครับ เกมก็จะแจกมาให้นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่เราสามารถที่จะซื้อไอเทม Legendary ได้นะครับ นั่นก็คือเราสามารถซื้อกับ เอ็น พี ซี ได้ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ชื่อว่า Hill Trader ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ลุงพาไปดูนะครับ อ่า เอ็น พี ซี Hill Trader นะครับ
Ah, yes. Your reputation precedes you, friend.
จะทำให้เราสามารถซื้อ Legendary Crest ได้ครับ โดยใช้แต้มนะครับ แต้มเหรียญ Hill นะครับ เหรียญ Hill เนี่ยพันหกซื้อ Legendary Crest ได้หนึ่งอันนะครับ ต่อหนึ่งสัปต่อหนึ่งเดือนนะครับ ในหนึ่งเดือนเนี่ยถึงจะรีเซ็ตใหม่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อ Legendary นะครับ อุปกรณ์ Legendary ได้หนึ่งชิ้นนะครับ ต่อสัปดาห์ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังซื้อ Legendary Gem นะครับ ได้ด้วยนะครับหนึ่งเดือนต่อหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนต่อหนึ่งชิ้นนะ สามารถซื้อ crest ธรรมดาได้นะครับ ทุกวันนะครับ ซื้อ gem ได้นะครับ ซื้อกุญแจได้ซื้อ charm ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับอ่าใน Immortal นะนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องไปปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ในฟังก์ชัน Immortal นะ ยังสามารถซื้อ Mastery Legendary Crest ได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวซึ่งพี่ลุงไปหาวิธีปลดล็อกแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ Limit Time ครับ Limit Time เนี่ยมันจะรีเซ็ตอยู่เรื่อยๆนะครับ ตามเวลาด้านบนนะครับอ่าซึ่ง Limit Time เนี่ยเราจะสามารถหาซื้อ crest ปกติได้นะครับ ซึ่งหน่วยที่ใช้ซื้อ crest เนี่ยก็คือเหรียญที่ชื่อว่า Hill นั่นเอง เหรียญนี้หามาจากไหนนะครับ ก็
I find that hard to believe.
เหรียญเนี้ยหามาจาก Battle Pass ครับ อ่าตามตอนที่เราทำเลเวล Battle Pass ต่างๆ เราก็จะได้เหรียญฮิลมาด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังได้มาจากนะครับ Conquest ครับ การทำ Conquest ต่างๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เราได้เหรียญฮิลเนาะนะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยทำ Achievement นะครับ Achievement Exploration นะครับ เราก็จะได้เหรียญฮิลมาจากตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เงื่อนไขการทำเขาก็จะบอกอยู่ว่าต้องสู้กับตัวอะไรกี่ตัวนะครับ ได้เหรียญฮิลเท่าไหร่นะครับ สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับสายเติมนะนะครับ หา Legendary Crest ไม่ยากครับ สายเติมนะครับก็เติมเอานะครับจาก Battle Pass อ่าแล้วก็เก็บ Level Battle Pass นะครับ ก็จะได้ Legendary Crest นะครับ หรือซื้อ Eternal Legendary Crest ตรงๆ จากเงินที่เราเติมไปได้เลยนะครับ หรือใครชอบซื้อเป็น bundle นะครับ ก็ซื้อได้เช่นเดียวกันได้ Legendary Crest เหมือนกัน แต่เป็นแบบผูกมัดนะครับอ่าหรือว่าใครชอบจะเติมแบบคุ้มๆหน่อยนะครับ ก็เติม Prodigy Pass ได้นะครับ เติมแค่ เจ็ดร้อย กว่าบาท เราก็เล่นไปเรื่อย เพราะยังไงเราก็ต้องเล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้ไอเทมนะครับ ตามเลเวลที่เราจะได้เลยนะนะครับ หรือว่าจะเติมแบบเป็น Boon of Plenty ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน Battle Pass เนี่ย นอกจากเพื่อนๆจะได้ Legendary Gem อ่า Legendary Crest แล้วยังได้ชุดด้วยนะ ซึ่งชุดมันเป็นแบบ Limited นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายฟรีนะครับ ก็สามารถหาหาได้จากฟังก์ชันต่างๆ แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนะครับ หรืออไปแลกเอาจาก Hill Trader นะ อ่าสำหรับสายฟรีนะครับ เรามีอีกจุดหนึ่งที่เราจะสามารถหา Legendary Gem ได้ฟรีครับ นั่นก็คือการ craft นั่นเองนะครับ การที่เราลง Elder Rift นะครับ แล้วเราใส่ Crest ธรรมดาเข้าไปนะครับอ่ะเจ้า Crest ธรรมดานี้นะครับ จะ drop นะครับ rune ขึ้นมานะครับอ่าแล้วการที่เราลง Elder Rift นะครับ ไม่ว่าเราจะใส่ Crest หรือไม่ก็ตาม เราจะได้รับ Fading Ember นะครับ ซึ่งเจ้า Fading Ember นี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาทำ craft เป็น Legendary Gem ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิธีการที่เราจะ craft นะครับ ให้เราไปที่ เอ็น พี ซี นะครับ ที่ชื่อว่า Apprentice Jewel ครับ อ่าหลังจากเราคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วนะครับ ให้เราเลือก craft ครับ อ่าเราก็จะเจอ Legendary Gem นะครับ Legendary Gem ที่เราสามารถ craft ได้เนี่ยคือ หนึ่ง ดาวกับ สอง ดาวนะครับ ในการที่เราฟาร์ม Elder Rift นะครับ โดยที่เราใส่ crest เนี่ย เราจะได้รับ rune นะครับ rune ที่จำเป็นที่เราต้องใช้ craft ก็คือ rune เอตินะครับ กับ rune แบบต่างๆที่จะ drop ออกมานะครับ ในแต่ละ Legendary Gem นะครับ ก็จะต้องการ rune นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่เหมือนกันก็คือต้องมี rune เอตินะครับ เป็นตัวตั้งต้นนะนะครับอ่ะอันนี้ก็สามารถ craft นะครับ เพื่อนๆสามารถ craft มาใช้ได้ฟรีนะครับ crest ธรรมดานะครับ เราก็สามารถหาได้เรื่อยๆนะครับ อันต่อไปนะครับ เพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับ สามารถ craft gem นะครับ ซึ่ง gem ที่ craft เนี่ยเป็นแบบสุ่มและสามารถเอาไปขายบนตลาดได้ครับอ่าจำเมื่อกี้ที่พี่ลุงให้ดูใน Elder Rift ได้ไหมครับ เราจะได้เศษพวก Ember มาใช่ไหมครับ เศษ Ember เนี่ยเราสามารถเอาไป craft rune เอฟ เอ ได้ครับ แล้ว rune เอฟ เอ เนี่ยก็เอามา craft นะครับ Legendary Gem แบบวางขายในตลาดได้ ซึ่งจะมี สาม แบบนะครับ แบบแรกคือ Legendary Gem แบบ หนึ่ง ดาวแบบสุ่มนะครับ แบบ สอง คือ Legendary Gem แบบ สอง ดาวนะครับ อันนี้แบบวางขายได้นะ มันจะมีรูปตาชั่งอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งเป็นสุ่มนะครับ แบบ สาม นะครับก็คือ Legendary Gem นะครับ แบบ หนึ่ง ดาว สอง ดาว และ ห้า ดาวครับ นี่ อันนี้คือแบบ ห้า ดาวนะครับ ซึ่งต้องใช้ Rune เอฟ เอ นะครับ นอกนั้นน่ะถ้าเป็น Legendary Gem แบบ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาวอันอื่นๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถ craft ใช้ได้เลยนะครับ มี สาม อันนี้เท่านั้นที่เป็นแบบสุ่มนะ ซึ่งสุ่มออกมาเนี่ยได้อะไรนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้นั่นเอง แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆนะครับ พี่ลุงแนะนำว่าให้ใช้แบบสุ่มเนี่ยในระดับสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเราน่าจะเอาไปทำอย่างอื่นได้คุ้มค่ากว่าในช่วงแรกๆนะนะครับสำหรับวิธีการ craft นะครับ Rune เอฟ เอ นะครับเราก็
Oh,
จะต้องไปหา
I see.
เอ็น พีซี
Well,
ที่ชื่อ ว่า
please come again.
Fading Ember and Rune นะครับ ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับ Elder Rift นั่นเอง เอาละครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เราจะสามารถเอาเจ้าอ่า Fading Ember นะครับ มา craft เป็น Rune เอฟ เอ ได้เห็นไหมครับ ต้องใช้ Fading Ember สิบแปด อันนะครับ ถึงจะได้ Rune เอฟ เอ หนึ่ง อันนะครับ สำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ฟังก์ชัน Magic Rune Trade นะครับ กับ Rare Rune Trade นะครับ อันนี้คืออันการเอา rune ที่เรามีอยู่เราไม่ได้ใช้นะครับ มาแลกนะครับเป็น rune เอติ นะครับ ซึ่งเราต้องใช้ rune ที่เรามีอยู่นะครับ บวกกับ Fading Ember นิดหน่อยนะครับ เพื่อแลกเป็น rune เอติหนึ่งอัน นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็ลองคิดดูดีๆแล้วกันเนาะ นะครับ นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าพี่ลุงผิดพลาดประการใดหรือว่า มีฟังก์ชันไหนที่ตกหล่นไปเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยละกันนะนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคอมเมนต์ที่มีประโยชน์เพิ่มเติมนะครับ ที่พี่ลุงทำคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย